มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บอลเก๋งเขียว เบี้ยวค่าน้ำมัน เกิดอาการแปลกๆกลางรายการ หนุ่มกรรชัยทนไม่ไหว ขอตรวจฉี่ค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นะคะ เมื่อรถเขียวเบี้ยวค่าน้ำมันออกอาละวาดตามปั๊มน้ำมัน ก่อนจะถูกพลเมืองดีรวบตัวได้และเกิดการทะเลาะวิวาท แน่นอนนะคะว่าหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยไม่รอช้า รีบเชิญลุงดำพนักงานปั๊มน้ำมัน หนุ่มพลเมืองดีเบียร์ผู้อยู่ในเหตุการณ์ และบอลเจ้าของรถเก๋งสีเขียว โดเพื่อนสนิทของบอลและฝ้าย พี่สาวของบอลมาพูดคุยแล้วก็เคลียร์กันในรายการโหนกระแสทันที ระหว่างที่บอลเก๋งเขียวนะคะได้เปิดใจตอบคำถามด้วยอาการมึนๆนะคะ ไม่ค่อยที่จะรู้เรื่องแถมยังถามคำตอบคำ แต่เจ้าตัวก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำกับลุงพนักงาน และไปข่มขู่ทะเลาะวิวาท ส่วนสาเหตุที่ไม่จ่ายเงินบอลรถเขียวบอกว่าผมไม่มีตังค์ ซึ่งขณะดำเนินรายการบอลเจ้าของรถเขียวไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้หนุ่มกรรชัยผู้ดำเนินรายการถามหลายครั้ง และบอกด้วยว่าผมว่าคุณมีอะไรแปลกๆตอนนี้ พร้อมทั้งถามทีมงานว่าบอลเก๋งเขียวเบี้ยวค่าน้ำมัน เป็นแบบนี้ตั้งแต่ที่ลานจอดรถ อีกทั้งยังเอ่ยปากว่าทำรายการสดนี่ก็เจออะไรแปลกๆเยอะเหมือนกันนะ เหนื่อยใจเหมือนกัน พูดไม่รู้เรื่อง จนต้องเชิญพี่สาวบอลขึ้นมาพูดคุยด้วย ก่อนขออนุญาตตรวจฉี่บอล หลังจบจากรายการค่ะ โดยฝ้ายพี่สาวของบอลขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับน้องชายเมา แต่ไม่รู้ว่าเมาอะไร พร้อมอยากให้ไปรักษาอาการที่เป็นอยู่ ยืนยันน้องชายมีสติสัมปชัญญะครบทุกอย่าง วอนอยากให้เรื่องจบ ส่วนสิ่งที่น้องชายได้กระทำลงไป ก็ขอให้เป็นชะตากรรมที่น้องต้องได้รับ และหลังจากจบรายการโหนกระแสนะคะ บอลรถเขียวได้ไปตรวจฉี่ตามที่หนุ่มกรรชัยร้องขอล่าสุดนะคะ ผลการตรวจได้ออกมาแล้วปรากฏว่าผลตรวจฉี่เป็นสีม่วง หรือว่าพบสารเสพติดในร่างกายนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ